บวนการเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญประกอบด้วยเจ็ดขั้นตอนหลักๆดังนี้นะครับนักเรียนลองมาดูรูปตามไปเลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่ง การกำหนดปัญหาหรือความต้องการขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ทำความเข้าใจปัจจัยต่างๆเพื่อให้เราเข้าใจว่าเราต้องการเอาพุตออกมาอย่างไรปัญหาของเราคืออะไร นะครับขั้นตอนที่สองก็เป็นการรวบรวมข้อมูลในขั้นตอนนี้เป็นการรวบรวมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาต่างๆที่เราต้องการอย่างเช่นที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะครับยกตัวอย่างเตารีดขึ้นมานักเรียนจะสร้างเตารีดนักเรียนก็ต้องเข้าใจเรื่องความร้อนเข้าใจเรื่องไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรวบรวมความรู้ต่างๆก็อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลนี้ด้วยขณะเดียวกันในการสร้างเทคโนโลยีแต่ละประเภท เราก็อาจจะต้องมีข้อมูลหลายๆด้านนะครับหรือวิธีการในการแก้ปัญหาในการสร้างสิ่งประดิษฐ์เนี่ยอาจจะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีเราก็ต้องเลือกว่าเราจะเลือกใช้วิธีใดที่เหมาะสมที่สุดนะครับขั้นตอนที่สามก็เป็นขั้นตอนการเลือกวิธีการขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นการเลือกวิธีการที่เหมาะสมจากที่เรารวบรวมข้อมูลมาแล้วเนี่ยปัญหาในการสร้างเทคโนโลยีวิธีในการสร้างเทคโนโลยีนั้นอาจจะมีอยู่หลายวิธีนะครับขั้นตอนที่สามเราก็เลือกวิธีที่เหมาะสมที่สุดกับปัญหาที่เราต้องการแก้ปัญหานั้นนะครับขั้นตอนที่สี่ ก็เป็นขั้นตอนการออกแบบปฏิบัติการขั้นตอนนี้นะครับเป็นการสร้างเทคโนโลยีนะครับตามขั้นตอนที่เราเลือกขั้นตอนนี้ก็มีปัจจัยสำคัญอยู่หลายประเด็นนักเรียนบางคนอาจจะใช้วิธีการถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นภาพร่างนะครับซึ่งในการออกแบบภาพร่างหรือการร่างภาพเนี่ยก็เป็นการถ่ายทอดความคิดออกมาเพื่อเราจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ ต่างๆออกมานะครับให้ง่ายขึ้นนะครับขั้นตอนที่ห้านะครับเป็นขั้นตอนการทดสอบก็เป็นการทดสอบว่าสิ่งประดิษฐ์หรือวิธีการที่เราออกแบบไว้เนี่ยใช้ได้หรือไม่มีอะไรจะต้องปรับปรุงหรือไม่นะครับขั้นตอนที่หกก็เป็นการปรับปรุงแก้ไขนะครับขั้นตอนนี้เป็นการตรวจสอบว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาหรือที่เราออกแบบมามีข้อบกพร่องตรงไหนนะครับต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไรนะครับขั้นตอนที่เจ็ดนะครับก็เป็นการประเมินผลประเมินผลซิว่าเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของเราได้หรือไม่นะครับจากกระบวนการเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ทั้งเจ็ดขั้นตอนเนี่ยนักเรียนสามารถที่เอามาออกแบบเทคโนโลยีที่นักเรียนต้องการได้